มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะคะ ทางคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่ เก้า นครชัยบุรินทร์ค่ะ ได้มีการประชุมคณะทำงานพระสงฆ์กับการพัฒนาสุขภาวะ นครชัยบุรินทร์ครั้งที่หนึ่ง เรื่องของพระสงฆ์ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาแผนงานและเป้าหมายการขับเคลื่อนงานพระสงฆ์ให้สอดคล้องกับธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติค่ะ โดยที่ห้องประชุมเมขลาโรงแรมปัญจดาราอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ได้มีการประชุมคณะทำงานพระสงฆ์กับการพัฒนาสุขภาวะ นครชัยบุรินทร์ครั้งที่หนึ่ง โดยได้มีพระศรีหราชสมาจารมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยพระครูวินัยทรสันติพงศ์สุขจิตตโต เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาศาสตราจารย์พิเศษ ดรนายแพทย์สำเริงแหยงกระโทก ประธานคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่ เก้า และคณะทำงานพระสงฆ์กับการพัฒนาสุขภาวะเขตนครชัยบุรินทร์ได้เข้าร่วมประชุมผ่านระบบซูมในครั้งนี้ค่ะ
โดยการจัดการประชุมคณะทำงานพระสงฆ์กับการพัฒนาสุขภาวะนครชัยบุรีในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการพัฒนาแผนงานและเป้าหมายการขับเคลื่อนงานพระสงฆ์กับการพัฒนาสุขภาวะเขตนครชัยบุรินทร์ นอกจากนี้ก็ยังเป็นการเตรียมพื้นที่ค่ะ และก็ข้อมูลร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่ เก้า ในเวทีเสวนาคู่ขนานสมัชชาชาตินะคะ การดูแลสุขภาพปฐมภูมิกลุ่มประชากรเฉพาะผู้สูงอายุติดเตียงและพระสงฆ์ในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างเป็นธรรมของเขตพื้นที่ เก้า ค่ะ ซึ่งก็จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ
โดยในที่ประชุมค่ะได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานพร้อมทั้งชี้แจงเป้าหมายการขับเคลื่อนงานพระสงฆ์กับการพัฒนาสุขภาวะเขตนครชัยบุรินทร์ให้สอดคล้องกับธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติค่ะ ซึ่งมี หก ประการด้วยกันนะคะ ได้แก่การทำสิ่งแวดล้อมในวัดให้น่าดู น่าอยู่ น่าศรัทธา การให้พระสงฆ์และฆราวาสปฏิบัติ ห้า อ ได้แก่ทางด้านอาหาร อารมณ์ ออกกำลังกาย อนามัยสิ่งแวดล้อม และอบายมุขการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ทุกมิติให้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้าอย่างยั่งยืน ตรวจสิทธิหลักประกันสุขภาพพระสงฆ์ให้ครบ การถวายความรู้ให้กับพระสงฆ์สามารถเป็นพระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำวัดหรืออสวได้ อย่างน้อยต้องมีวัดละหนึ่งรูป และการจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับพระสงฆ์ให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบันค่ะ
ค่ะ